ปัจจุบันผู้บริโภคใส่ใจในสุขภาพและให้ความสำคัญกับการบริโภคมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งผักและผลไม้ เนื่องจากต้องการคุณประโยชน์และช่วยบำรุงร่างกาย นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้คิดค้นและพัฒนาขนมเพื่อสุขภาพ ซึ่งใช้ผักและผลไม้เป็นวัตถุดิบหลักขนมชนิดแรกที่นักวิจัยได้คิดค้นขึ้นมีวัตถุดิบมาจากผัก คือ ผักแผ่นอบกรอบ ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผักใบเขียว ผ่านกระบวนการถนอมอาหารและคิดค้นสูตรเฉพาะ เพื่อให้ผักแผ่นอบกรอบมีรสชาติอร่อยกลมกล่อมและไม่มีกลิ่นเหม็นเขียว อีกทั้งยังอุดมไปด้วยคุณประโยชน์ จุดเด่นของผักแผ่นอบกรอบ คือ หนึ่ง ผลิตจากผักพื้นบ้าน มีใยอาหารสูง และมีสารสำคัญที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ โดยเฉพาะสารประกอบในกลุ่มฟีโนลิก ซึ่งมีประโยชน์ในการต้านอนุมูลอิสระ สอง มีสารประกอบฟลาโวนอยด์และสารประกอบโพลีฟีนอล สาม ปลอดภัยและดีต่อสุขภาพ สามารถบริโภคได้ทุกเพศทุกวัย นอกจากการใช้ผักเป็นวัตถุดิบในการผลิตขนม ยังมีการใช้ผลไม้เป็นวัตถุดิบในการผลิตขนม คือ ปังกรอบที่มีส่วนผสมของแป้งกล้วยและมะเขือเทศ ขนมที่เกิดจากการรวมตัวกันของแป้งจากกล้วย และเพิ่มคุณประโยชน์ด้วยมะเขือเทศ ผ่านการคิดค้นสูตรเฉพาะเพื่อให้ได้ออกมาเป็นปังกรอบที่มีส่วนผสมของแป้งกล้วยและมะเขือเทศ จุดเด่นของปังกรอบที่มีส่วนผสมของแป้งกล้วยและมะเขือเทศคือ หนึ่ง แป้งกล้วยมีคุณสมบัติในการต้านทานต่อการย่อยของเอนไซม์ในลำไส้เล็ก ทำให้ย่อยสลายได้ช้าในระบบทางเดินอาหาร จึงช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ สอง มีสารแคโรทีนอยด์และไลโคปีนจากมะเขือเทศ ซึ่งมีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระ สาม มีกากใยอาหารสูง จุดเด่นที่เหมือนกันของผักแผ่นอบกรอบและขนมปังกรอบที่มีส่วนผสมของแป้งกล้วย คือขนมทั้งสองชนิดที่นักวิจัยได้คิดค้นขึ้น มีสารประกอบฟีนอลและมีกากใยอาหารสูง ซึ่งมีส่วนช่วยในการควบคุมน้ำหนักได้ ขนมอร่อยและมีประโยชน์ ขนมทางเลือกใหม่ของคนรักสุขภาพ หากท่านต้องการขอทราบข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ทรัพย์สินทางปัญญา มหาวิทยาลัยขอนแก่น ตามเบอร์โทรศัพท์และอีเมลที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ